เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม DopyBoi นะครับ วันนี้นะครับ เราก็อยู่กับเกม ARK The Center เป็น EP ที่ 1 นะครับผม หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานกับเกม ARK นะครับผม วันนี้นะผมก็จะมาเล่นกันเลยนะครับผมอย่างผมเนี่ยมีประสบการณ์ด้านการเอาชีวิตรอด ดังนั้นผมเลือกเป็นโหมด medium แล้วกันแล้วผมเราลงไปเล่นกันเลยดีกว่าทุกคน ตื่นนอนขึ้นมาเหมือนจะโดนซัดมาจากทะเลนะครับผมคันเหมือนเดิมเลย ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า map นี้นะครับผม The Center มันมีอะไรที่แปลกไปจาก Ragnarok หรือ The Island นะครับผมมาเราจะมาลองดูกันเลยเฮ้ยฝั่งนู้นเป็นแบบภูเขาไฟนะครับผมน่าจะเป็นโซนอันตรายหรือเปล่า พวกไดโนเสาร์อันตรายพวกนี้จะอยู่ตรงนั้นนะครับผมว่านะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดูเหมือนจะน่ากลัวอยู่นะฝั่งนู้นนะครับก็อันนี้นะครับผมไม่ได้ปรับการคูณอะไรต่างๆเลยนะครับผมก็เล่นแบบ original เลยนะครับผมอาจจะนานนิดนึงนะผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมแต่เราจะเล่นให้มันจบไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะจบหรือเปล่าเพราะว่าเห็นแบบพวก Ragnarok พวก The Island ก็ไม่จบสักทีครับผมทุกคนไม่ไปไหนสักทีเลยนะผมแต่ผมก็จะพยายามให้มันจบให้ไวที่สุดแล้วกันทุกคนโอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงขอฟาร์มก่อนนะครับผมตอนนี้คือไม่มีของอะไรติดตัวเลยนะครับถ้าแบบจะฟาร์มให้ทุกคนดูไปเลยเนี่ยมันก็จะนานเกินไปนะครับผมทุกคนงั้นขอตัวฟาร์มก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มได้ของประมาณหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวผมจะออกเดินทางไปที่ ตรงที่เราจะตั้งบ้านนะผมก็ตอนนี้ก็ยังหาทำเลไม่ได้นะเพราะว่าเราเกิดมาเนี่ยเราก็ดูแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะครับผมฝั่งนู้นน่าจะเป็นทำเลที่สวยกว่านะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นชายหาดกว้างๆนะผมแล้วก็มีต้นไม้เยอะแยะแล้วก็มีสัตว์ที่ไม่อันตรายมากก็ผมก็จะเป็นสัตว์พวกพาราซอแล้วก็นกปีเตอร์นะผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าครับผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนผมว่าแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะเลยนะก็มีสัตว์ร้ายนิดหน่อยนะผมก็จะเป็นพวกนี่ดีโลครับผมมีดีโลแล้วก็พวกคอมปี้เฮ้ยมี Moschops ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปล่า Moschops ด้วยนะครับก็ดีโลกำลังกินโดโด้เลยตายไปซะ เฮ้ยมันเยอะนะคอมปี้ด้วยคอมปี้พวกนี้มันน่ารำคาญครับผมทุกคนผมว่าผมต้องฆ่าว่ะ <laughs> แต่ละตัวคือแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยวิ่งมาทำไมเยอะแยะนะผมน่ารำคาญมาก โอเคตายหมดได้หนังมากินฟรีครับผม นี่ของโปรดของโปรด เดี๋ยวผมว่าผมจะตั้งบ้านตรงนี้แหละครับผมทุกคนก็ไม่ได้อันตรายมากนะก็ กลางๆครับผมทุกคนมีไดโนเสาร์ปะปายนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น foundation นะผมแต่ผมไม่มีเปลือกไม้นะเดี๋ยวผมขอหาวัตถุดิบแป๊บหนึ่งนะผมทุกคน
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็สร้างได้ประมาณนี้นะผมก็จะมี foundation 4ก้อนนะ <laughs> เรียกว่าก้อนเลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมมีเบอร์รี่มีกล่องนะผมก็เดี๋ยวผมจะวางเป็นแคมป์ไฟแล้วกันเพื่อที่เราจะทำอาหารนะครับผม แต่ว่าตัวนี้มันน่ารำคาญอยู่นะบอนโต้เนี่ยแล้วผมเดินไปเดินมานะผมจอสั่นกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะเผาเนื้อไว้นะครับผมเอาไว้กินเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วนะ จะไปกินน้ำก่อนนะครับผมตรงนี้เป็นที่ airdrop ลงเหรอทำไมมันลงกลางทะเลวะใครจะไปเอาวะนั่น สัตว์ทะเลก็เยอะเหมือนกันนะ ยังไม่เจอสัตว์หลายนะผมแถวนี้ไม่มีน้ำมันดิบเลยนะครับ พอเราจะดูเอ้ยขี้ลอยน้ำ <laughs> ขี้ตัวเองลอยน้ำครับผมโอเคเราจะไปดู Moschops กันนะผมตอนนี้ผมเห็นแค่2ตัวนะครับเราจะไปดูว่ามันกินอะไรนะผมเราจะจับมันได้ไหมนะครับตัวแรกก็ผมโอ้ยกินเบอร์รี่แดงครับผมเอาเลยแล้วกัน เราต้องค่อยๆป้อนนะครับผม เอ้าได้แล้วครับผม Moschop 1ตัวโอเคอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอาไว้เป็น natural แล้วกันจะได้แบบเวลามีอะไรโจมตีก็จะได้ป้องกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อ palm fish เหรอโอเคเป็นเนื้อปลานะครับผมไม่น่ามีอ่ะ เฮ้ย คอมปี้อีกแล้ว ตอนนี้มาข่าวมาตัวเดียวอ่ะทุกคน ปกติเห็นมาเป็นฝูงนะครับ ตายไป โอเค easy ครับผมแถวนี้ไม่ค่อยมีสัตว์กินพืชเท่าไหร่นะครับ เห็นแต่นกนะครับผม ก็ Moschop ก็ดีอย่างหนึ่งครับผมคือเป็นตัวที่เราควรจับเลยนะครับเพราะว่ามันแบบสามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้นะครับผมแล้วก็ฟาร์มไฟเบอร์ได้ด้วยนะครับก็เป็นตัวที่ครบเครื่องนะครับผมเฮ้ย จะไปไหนดีโล จะไปไหนดีโล หนีไม่พ้นหรอก นี่เป็นไง แต่ก่อนผมกลัวดีโลมากเลยนะแต่เดี๋ยวนี้คือ easy ครับผม คือมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวเรามาอัพกันต่อดีกว่า ผมอัพ crafting skill แล้วกัน เอา wooden club ครับผมเอาไว้จับปีเตอร์นะเพราะว่าปีเตอร์เนี่ยเป็นตัวที่จับง่ายนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะสร้างบ้านต่อให้เสร็จนะผมให้บ้านเป็นรูปเป็นร่างนะผมแล้วเราจะมาดูกันนะผมว่ามันจะออกมายังไงนะผมแล้วผมก็ว่าจะพาไปจับปีเตอร์ด้วยนะผมในคลิปนี้นะผมก็อยู่แถวๆนี้แหละปีเตอร์นะผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันตอนบ้านเสร็จนะผมโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ทำบ้านเสร็จแล้วนะผมก็จะออกมาประมาณนี้นะผมมันเหมือนก้อนอะไรสักอย่างเลยนะครับแต่มันก็เป็นบ้านนั่นแหละครับผมทุกคนมาดูข้างในครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ยังไม่ได้วางอะไรที่มันเป็นพิเศษนะผมเดี๋ยวผมจะย้ายกล่องนะผมจากตรงนี้ไปไว้ฝั่งนู้นกันนะครับก็มาแล้วเฮ้ยไฟดับพอดีเลยว่ะโอเคเดี๋ยวผมจะย้ายกล่องนะผมไปไว้ฝั่งนู้นแล้วกันแล้วก็แคมป์ไฟด้วยใครพาเอาแคมป์ไฟมาวางไว้ตรงประตูวะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่นอนของเรานะผมจะทำเป็นแบบว่ากั้นดีไหมกั้นห้องไหม <laughs> ลองกั้นห้องดูด้วยผมเผื่อได้นะผมเผื่อมันออกมาดูดีนะครับก็ กั้นเลย นะผมตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนของเรานะครับโอเคเฮ้ยปีเตอร์มาให้จับถึงที่เลยครับผมแต่ไม่ทันว่ะ <laughs> แต่ไม่ทันนะผมบินไปไวเกินนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บของในนี้ให้หมดเลยแล้วกัน
A few moments later.
โอเคผมจับทั้งคู่เลยแล้วกัน ผมจับไอ้ตัวนี้ไว้ก่อน โอเค แล้วก็ จับไม่อยู่เหรอ เดี๋ยวนะ จับไม่อยู่หรือไร หืม หือตายไปซะแล้วก็มาตีครับผมโดยไวเลยเพราะว่า เดี๋ยวมันหลุดก่อนเลเวล23ก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันจะสลบหรือเปล่านะผมทุกคนต้องมาดูต้องมาลุ้นกัน โอเคสลบครับผม แต่น่ารำคาญมากเลยบอนโต้มัน เดินอะไร เยอะแยะวะเนี่ยไปฝั่งอื่นไม่ได้หรือไง โอเค เรามาเก็บของที่เรา เสียไปดีกว่า นี่ไอตัวนี้ได้หนังมาครับผมดีดีดี ถือว่ามีประโยชน์นะครับผม <laughs> โอเคตรงนี้มีไทยครับผมอยากจับมากเลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่น่าจะสู้ไหวนะตอนนี้นะผมว่าเราต้องมีแบบลูกดอกยาสลบนะผมค่อยจับไทยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ไม่น่าจะไหวนะครับเดี๋ยวในระหว่างรอปีเตอร์ฟื้นนะผมเดี๋ยวเราขอฟาร์มอะไรเรื่อยเปื่อยไปก่อนนะผมเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนปีเตอร์ฟื้นนะผมตอนนี้ผมขอไปฟาร์มก่อนนะ
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็ปีเตอร์ก็ได้ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะระหว่างที่ปีเตอร์หลับอยู่ผมก็ได้ไปฟาร์มอะไรมาเยอะแยะเลยนะครับผมโดยเฉพาะนี่เลยเห็นไหมก็จะเป็นรั้วผมก็กะว่าจะเอาอ้อมบ้านให้เป็นอาณาเขตของตัวเองเลยนะครับเพราะตอนนี้ก็ปีเตอร์ก็ฟื้นแล้วนะผมแล้วก็จะเอามันมาไว้ที่หน้าบ้านกันเลย นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมบ้านก็ต่อเติมมาตรงนี้เป็นนี่เลยเป็นที่กระโดดขึ้นนะผมไม่รู้ทำมาทำไมเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับ